Profhilo เปิดตัวมาราคาแรงถามว่าคุ้มไหมวันนี้วันนี้หมอมาให้คำตอบนะครับ ตัว Profhilo เนี่ยเป็น เอช เอ ก็หมายถึงว่า Hyaluronic Acid นะครับ ซึ่งทำหน้าที่ในการเพิ่มความชุ่มชื้นให้หน้า หลายๆ ท่านอาจจะเคยได้ยินมาแล้วก็คือพวกครีม พวกมอยเจอไรเซอร์ต่างๆ ส่วนใหญ่ก็จะใส่ เอช เอ เข้าไปเพื่อทำให้หน้าเราชุ่มชื้น แต่ว่าอันนี้เป็น เอช เอ ที่เข้มข้นสูงมากนะครับ มาบรรจุในหลอด แล้วก็เวลาเราใช้ก็คือเราฉีดเข้าไปในผิว ซึ่งข้อดีที่ได้นะ เอช เอ เนี่ยมันจะเข้มข้นเยอะแล้วก็เข้าไปในผิวเราเลยนะครับ ต่างจากการใช้ครีมชั้นผิวเราเนี่ยมันมีหลายชั้น ข้างนอกก็จะเป็นชั้นผิวหนังกำพร้าอย่างเงี้ยครับ มันก็ทำให้ครีมเวลาเราทาเนี่ยมันเข้าไปได้ไม่หมด ก็จะทำให้แบบประสิทธิภาพจะไม่เต็มที่เท่ากับการฉีดเนาะ คราวนี้ Profhilo มันแตกต่างจากยี่ห้ออื่นยังไง เอช เอ เนี่ยมันมีปริมาณสูงมากกว่ายี่ห้ออื่นในท้องตลาด ถ้านำไปเปรียบเทียบกับ เอช เอ รุ่นอื่น ถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยจะประมาณสัก ยี่สิบ ยี่สิบสอง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเป็น Profhilo เนี่ยเข้มข้นสูงถึง หกสิบ เลยทีเดียวนะ มากกว่ายี่ห้ออื่นถึง สองถึงสาม เท่า ถ้าเราแบบมีปัญหาเรื่องความชุ่มชื้นของผิว หรือว่าแต่งหน้าไม่ติดเรื่องรูขุมขนนะครับ หรือว่าเรื่องหลุมสิวพวกนี้ลองดูได้ครับ หมอว่าคุ้มแน่นอนกับราคาที่จ่ายนะครับผม